ครับ บทต่อไปเราจะมาดูในส่วนของบทที่ เจ็ด คือพารามิเตอร์ของงานกัดนะครับ ก็ผมจะใช้งานเดิมนะครับ ก็คืองาน Sleeve Plate แปดสิบ นี้ต่อนะครับ ตอนนี้ที่โปรแกรมทำการ auto จาก feature สาม ดี มาให้ก็คือจะมี side หนึ่งแล้วก็ side สองนะครับ งาน side หนึ่งแล้วก็ side สองเนี่ยจะเป็นลักษณะของการกัดแบบใช้พารามิเตอร์ของงานกัดนะครับ เพราะว่าเราคงไม่มีดอกสว่าน ที่ใหญ่พอที่จะสามารถเจาะรูขนาดนี้ได้นะครับครับ อันนี้ที่โปรแกรมทำมาให้แล้วเนี่ย เราก็เหมือนเดิมครับก็เราก็ปิดส่วนอื่นก่อนนะครับ เราก็เปิดเฉพาะ side แล้วเราก็ทำการ run ดูนะครับ ว่าลักษณะการเดินของ toolpath นี้เป็นยังไงนะครับ หลังจากเราดูแล้วเราก็เข้าไป property นะครับ ก็ไล่ดูเหมือนเดิมนะครับ ก็เริ่มจาก side หนึ่ง side หนึ่งตอนนี้ความลึกคือ ยี่สิบ นะครับ Stop curve curve exception อะไรพวกนี้จะยังยังไม่ใช้นะครับ เราจะทำ chamfer ด้วยนะครับ ก็เราใส่ไป ศูนย์จุดห้า นะครับนะครับ ศูนย์จุดห้า location คราวนี้ก็ตาม สาม ดี นะครับ strategy ก็คือ strategy ตัวนี้จะไม่เหมือนกับงานเจาะแล้วนะครับ หน้าต่างหน้าต่างของ strategy งานกัดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ก็เริ่มจากพารามิเตอร์ตัวที่ หนึ่ง คือ climb mill นะครับ อันนี้ก็ลักษณะการเดินแบบตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็คือ spindle หมุนตามเข็มนาฬิกา ปกติแล้วเราก็คือจะใช้อันนี้ แล้วก็การเดินจะเป็น จี สี่ หนึ่ง นะครับ Minimize tool retract ก็คือยก tool ให้น้อยที่สุดนะครับ เราก็จะเลือกใช้พารามิเตอร์ตัวนี้อันที่ สอง ก็คือ finish cut com นะครับ แล้วก็ part line program ก็ตัวนี้คือกำหนดให้มีการใช้ จี สี่ หนึ่ง หรือ จี สี่ สอง คือมีค่า d offset นะครับ ก็คือจะต้องเลือกต้องเลือกอันนี้นะครับ ต้องเลือกพารามิเตอร์สองอันนี้คู่กันเสมอแล้วต่อไปนะครับ individual rough level แล้วก็ depth first นะครับ ก็กรณีที่เลือก individual rough level เนี่ย ก็คือโปรแกรมในแต่ละชั้นในการกัดหยาบเนี่ย โปรแกรมจะทำการสามารถให้เราแก้ไขได้นะครับ แต่ว่าถ้าเลือกกรณีที่เป็น depth first อย่างเดียวเนี่ย ก็คือกรณีที่มีการกัดชั้นลึก ห้า ครั้งเนี่ยก็เราใส่พารามิเตอร์แค่ครั้งเดียวนะครับ ปกติเราจะเลือกเป็น depth first อย่างเดียว individual rough level นี้จะไม่เลือกนะครับ ต่อไป option ที่เป็น pre-drill นะครับ pre-drill ก็คือมีการเจาะดอกสว่านนำไหมในรูนี้นะครับ ถ้าเรามีการเจาะดอกสว่านนำเราก็ใส่ไป diameter เท่าไหร่นะครับ ต่อไป มีการกัด rasp นะครับ มีการกัด rasp rasp ต่อไป bidirectional rasp ก็คือ กำหนดให้มีการเดินแบบ ทวนเข็มตามเข็มได้นะครับ คือเดินเหมือนลักษณะเดินไปกลับได้ ต่อไป cut com cut rasp cutter com นะครับ ก็คือกรณีที่ rasp เราต้องการใช้ D offset ด้วย เราก็สามารถใช้ได้นะครับ เลือกคลิกถูกคลิกที่นี่แต่ปกติ rasp เราจะไม่ใช้ cut com นะครับ ต่อมาก็คือจะเป็นช่องของ finish ละ finish ก็คือ ทำการ finish หรือไม่นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการทำการ finish เราก็เลือกออก ถ้าต้องการทำการ finish ก็เลือกนะครับ เอ็น ที Tool เอ็น ที Tool Path นี่ก็คือเป็นรูปแบบของการเดินแบบเทคโนโลยีใหม่ของ เอ็น ที Tool Path นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างอื่นแล้วค่อยดูลักษณะ Tool Path Semi Finish Path ไหมนะครับ ต้องการทำ Semi rasp เสร็จแล้วมี Semi แล้วก็จริงจะ Finish ไหมนะครับ Use Tool Finish นะครับ Use Tool Finish ก็คือ อมีการใช้ tool ใหม่ในการเก็บ Finish เสมอนะครับ Ramp from top นะครับ ก็คือเดินแบบเป็น ramp เป็นองศาลงมาในตอนที่ลง Helical Side Finish นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆ ramp แต่ว่าเรากำหนดเป็น Helical ก็คือเกลียวนะครับ ในช่วงที่ที่เป็นการลงนะครับ Z เวลาลงนี่จะลงแบบ สาม ดี ตลอดนะครับ แล้วก็กำหนด pitch เป็นระยะ pitch เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราต้องการเก็บพื้นเราก็เลือกที่ Finish Bottom นะครับ Finish Bottom ลักษณะการเดินไปเดินแบบไหนก็เลือกที่ตรงนี้ Wind Fan นะครับ ก็คือลักษณะเข้างานปกติจะเลือกใช้พารามิเตอร์นี้นะครับ ก็คือเข้างานเป็น radius องศาในการเข้างานก็ สามสิบ องศานะครับ ก็ตัวนี้งานนี้ผมเป็นรูทะลุ Finish Bottom ผมไม่ใช้นะครับ Finish Bottom ไม่ใช้ Finishing Path ใช้ ก็คือเดินเก็บ Finish รอบเดียวก็คือเป็นลักษณะนี้นะครับพารามิเตอร์ของ Strategy ผมก็จะกำหนดไว้แบบนี้ Control Section นะครับ ก็คือ ก็คือ ลูกศรสีแดงๆเนี่ยครับ ก็คือต้องการกัดที่ด้านไหนนะครับ ถ้าลูกศรเข้าด้านในนี่คือกัดเนื้อด้านในนี้นะครับ Misc คือคำสั่งอื่นๆ นอกเหนือจากนี้นะครับ Retract to punch plane ก็คือช่วงยกก็คือยกให้อยู่ที่ผังผัง clearance นะครับ อันนี้ตามพารามิเตอร์ไปก่อน พารามิเตอร์นี้ที่เกิดขึ้นมาใหม่ในเวอร์ชันสิบสี่ นะครับ Chamfer ให้ทำก่อน Finish นะครับ ถ้าเลือกเป็นแบบแบบ True นะครับ ก็คือให้ทำก่อน ถ้า Foot นี่คือทำทีหลังนะครับ ต่อไปค่าอื่นเราก็จะใช้ตามค่า default ก่อนนะครับ โอเค อันนี้คือช่องของ parameter size นะครับ ต่อไปเราก็เหมือนเดิมครับ ก็ไล่มาทีละส่วนก็ไล่ไปดูที่ pre-drill นะครับ pre-drill แล้วก็ spot drill spot drill เราก็ต้องการใช้พารามิเตอร์ที่เป็น จี แปดสิบเอ็ด drill เราก็ลึกแค่ สอง มิลนะครับ ลึกแค่ สอง มิล twist drill ก็คือเจาะนำตอนนี้เราจะใช้ tool เท่าไหร่ ผมใช้ tool ยี่สิบเอ็ด กับ feed speed cycle เป็นเจาะยกนะครับ สอง มิล ความลึกงานนี้ สิบเก้า งานนี้ ยี่สิบ นะครับ ผมเจาะลึก ยี่สิบสองเนี่ย เราสามารถกำหนดค่าได้ครับ ต่อไปมาดูที่ rough rough ก็คือใช้ tool ยี่สิบห้า เอส วี นะครับ กัด flat insert ยี่สิบห้า feed speed ใช้ลม step over นะครับ step over หน้าต่างนี้ก็จะไม่เหมือนกับ drill เหมือนกัน ก็คือจะมีหน้าต่างนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ หน้าต่างนี้จะแยกเป็นว่า cut type นะครับ เป็น spiral หรือ zigzag นะครับกรณีถ้าเป็น rough เนี่ยจะเป็น spiral อย่างเดียว between cut ก็คือ distance between cut ก็คือ step over นะครับ ก็คือดอกนี้ ยี่สิบห้า ครึ่งหนึ่งก็ สิบสองจุดห้า โปรแกรมจะคำนวณอยู่ตอนนี้คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ของดอกนะครับ หนึ่งใน สาม ของดอกนะครับ ก็ถ้าครึ่งหนึ่งก็ สิบสองจุดห้า นี่ผมใส่ สิบสี่อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือขยับครั้งละ สิบสี่ มิล ต่อไปลักษณะการเข้างานนะครับ ก็คือเลือกได้เป็นแบบตรงแบบ arc แบบลายแล้วก็แบบ S shape นะครับ เป็นรูปตัว S นะครับ ปกติแล้วตัวนี้จะใช้เป็นแบบ S shape นะครับ กัดหยาบนะครับ และช่วงลงก็ตาม default ไปก่อนนะครับแล้วก็ ห้าสิบห้า องศา ต่อไปช่วงนี้คือช่วงที่เป็น Open End นะครับ Open End คืองานที่เอ่อ Close End นะครับ Close End คืองานที่เป็นลักษณะปิดลักษณะการเข้างานที่เป็นลักษณะปิดนะครับ ต่อไปลักษณะการเข้างานที่เป็นแบบเปิดนะครับ extension ในใน distance นะครับ ก็คือจะมีการให้ toolpath กัดเนี่ยเหลื่อมกันอยู่หรือเปล่านะครับ ก็คือถ้าต้องการให้มีการเหลื่อมกันอยู่เนี่ยคือกำหนดค่าที่นี่ lead in lead out กำหนดเป็น ห้าสิบห้า นะครับ on step over นี่ก็เราเลือกทั้งหมดที่เป็น step over lead in กับ lead out ให้มีการใช้ lead in lead out ด้วยนะครับ แล้วก็ lead in angle สามสิบ lead out สามสิบ ก็คือมุมในช่วงเข้านะครับ ต่อไปลักษณะการ ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของ มุมเปิดเนี่ยก็คือให้เข้าเป็น arc นะครับ นะครับ ก็คือให้เข้าเป็น arc เดี๋ยวจะสังเกต toolpath แล้วจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ ต่อไป plunge ก็คือช่วงลงนะครับ ช่วงที่ลงเข้างาน plunge clearance คือ สาม มิลนะครับ ช่วงเจาะ <coughs> plunge feed plunge feed นี้ช่วงช่วงเจาะนี้จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ First step ก็คือครั้งแรกที่ลงนี่จะใช้ feed ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือถ้าเราต้องการ จะลด feed ครั้งแรกเหลือ แปดสิบ ก็ได้เช่นกันนะครับ Set Rapid Clearance จะอยู่ที่ สาม นะครับ Maximum Angle Maximum Ramp Angle นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ ลักษณะการเดินลงเป็น ramp นะครับ เราจะกำหนดค่าที่บริเวณนี้ เป็น หนึ่งเนี่ยครับ ก็คือช่วง ramp จะอยู่ที่ ramp หนึ่งองศาระยะ หนึ่ง มิลนะครับ ระยะ หนึ่ง มิลที่ความสูงเหนือชิ้นงานนะครับ แต่ถ้าลักษณะงานเราเป็นรูเจาะแล้วเราไม่ต้องการให้มีการ ramp ลงมา จะทำให้เสียเวลาเราก็จะกำหนดค่า ramp angle นี้เป็นศูนย์นะครับ Plunge point คือค่าค่าเจาะในการที่จะเข้างาน start point คือจุดที่จะเข้างาน retract point คือ จุดในการออกจากงานนะครับ ก็ตัวนี้ถ้าเรากำหนดรูเจาะแล้วเนี่ยโปรแกรมจะไปหาตำแหน่งการลงที่รูเจาะเองนะครับ ต่อไป milling นะครับ milling ในหน้า rasp ก็จะมี finish allowance คือเก็บเนื้อ ไว้เผื่อการเก็บรายละเอียดเท่าไหร่นะครับสมมติ ศูนย์จุดสอง ก็เซต ศูนย์จุดสอง นะครับ ต่อไป miss mid rapid distance percent นะครับ ก็คือ toolpath ที่มีระยะห่าง สี่ร้อย สี่ร้อย เปอร์เซ็นต์จึงจะทำการยกนะครับ ถ้าตรงนี้เราอยากจะให้มีการยกบ่อยๆ เพิ่มการยกเนี่ยเราก็ลดเปอร์เซ็นต์ที่นี่เพิ่มขึ้นได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานลักษณะเก็บมุมมากกว่านะครับ มีการเปลี่ยนค่าเหมือนกัน เดี๋ยวมีตัวอย่างแล้วจะ ย้ำค่าพารามิเตอร์นี้อีกครั้งหนึ่ง Min Corner Radius ตาม default ไปก่อนนะสักครับ Multi Rasp Diameter กรณีที่เราต้องการกัด rasp สองดอกนะครับ สมมติเรากำหนด ยี่สิบห้า แล้วก็คอมมาสิบเนี่ย เราสามารถที่จะให้ tool เดิน สอง tool ต่อเนื่องกันนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า เสร็จแล้วก็ สิบ นะครับ แต่งานนี้เป็นงานเปิดโล่งๆ เราก็จะใช้ที่ tool ดอกเดียวนะครับ Priority นี่ตามยังไม่ต้องกำหนดค่านะครับ ค่านี้สำคัญครับ Rasp Pass Set Increment คือ สอง คือต้องการให้กัด ลึกครั้งละ สอง มิลนะครับ Target however นี่เกี่ยว ตามค่า default ไปก่อนนะครับ Through depth ตามค่า default ครับ Tool path corner ตามค่า default ไปก่อนนะครับ Total stock ก็คือบอกโปรแกรมว่าเนื้อ เนื้อเหล็กตอนนี้มีเผื่อไว้เท่าไหร่นะครับ สมมุติผมบอกว่า ห้า มิล ก็คือถ้าเขาว่าจาก surface จริงเนี่ยมีเนื้อ มีเนื้อเหล็กอยู่ ห้า มิลที่เหลือนี่จะเป็นอากาศ อย่างเช่นเหล็กหล่ออะไรเงี้ย ตอนนี้เราจะ ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เป็นค่าปกตินะครับ ก็แท็บ Mending Rough ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไป Chamfer นะครับ Chamfer ก็มีการกำหนดให้เดินแบบ arc เข้านะครับ นะครับ tool ก็เลือก tool ก่อนนะครับ ก็เป็น tool ผมจะใช้ tool ตัวที่เป็น Center Drill นะครับ tool ที่เป็น tool Center Drill สามารถเดิน chamfer ได้นะครับ Feed Step Over ก็เป็น arc ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น arc Punch ก็จุดเข้างานก็ตาม default ไป Chamfer Depth Chamfer Depth เนี่ยผมจะกำหนดไว้ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า และที่เหลือด้านข้างเนี่ยเราก็จะไปขยับเอานะครับ เราก็จะไปขยับเอาค่าค่าความลึกในการ chamfer นี่จะกำหนดตายตัวที่ หนึ่งจุดห้า แล้วโปรแกรมจะกำหนดอีก ศูนย์จุดห้า สรุปก็คือค่า Z ของ chamfer นี่จะอยู่ที่ สอง มิล นะครับ เพื่อจะลึกอยู่ที่ สอง มิล ต่อไปมาดูที่ Finish นะครับ Finish เนี่ยผมจะเลือกใช้ Tool Flat เปลี่ยนเป็น Tool Finish นะครับ Finish End Mill ยี่สิบห้า นะครับ ใช้ Finish End Mill ยี่สิบห้า คือ carbide ยี่สิบห้า นะครับ Feed เก้าสิบห้า สามร้อยสิบห้า Step Over เนี่ยจะให้เป็น Arc นะครับตัวนี้ แล้วก็มีการเข้าเป็น เข้าเป็นมุมนะครับ เข้าเป็น Arc นะครับ Open End เป็น Arc Punch Point ไม่กำหนดนะครับ Finish Finish เนี่ยตัวนี้จะมี Bottom Leaf Allowance ก็คือพื้นด้านล่างจะให้เหลือไว้ไหมนะครับ ต่อมาก็คือ Finish Path Set Increment ถ้าเราต้องการให้เดินกี่ครั้งนะครับ ตัวนี้สามารถกำหนดที่นี่ได้ ตัวนี้ดอกผมคมตัดจะสั้นนะครับ ผมจะให้เดินสองครั้ง ก็คือเดินครั้งละ สิบห้า นะครับ ก็คือเดิน สิบห้า มิล Finish Path จะทำครั้งเดียวหรือทำหลายครั้งนะครับ เราสามารถกำหนดที่นี่ได้นะครับ อันนี้กำหนดตายตัวนะครับ Side Leaf Allowance ก็คือเนื้อด้านข้างจะให้เผื่อไว้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ถ้าเราต้องการทำ semi เนี่ยเราสามารถเผื่อที่นี่ได้นะครับ แล้วมาเก็บ Finish อีกครั้งหนึ่ง Total Stock ก็ยังไม่ต้องกำหนดครับ ก็เราพารามิเตอร์ของ Tab Milling ก็จะมีลักษณะนี้นะครับ ผมก็จะกดโอเค แล้วก็กด Run นะครับเห็นไหมครับ toolpath ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ก็คือจะมีการ center drill แล้วก็ drill นะครับ แล้วก็มีการกัดหยาบ ใน พื้นผิวสีแดงนะครับ พื้นผิวพื้นผิวสีเหลืองอันนี้นะครับ ก็คือ step ลงมาครั้งละ สอง มิล แล้วก็จะมีการเก็บ finish สองครั้งนะครับ ก็คือด้านล่างนี้ เป็นใช้ ยี่สิบห้า ส่วนผิวด้านบนนี้ก็จะเป็น ทำ chamfer นะครับ ผมมองดู Center Drill นะครับ ปรับปรับให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ drill นะครับ drill เสร็จก็มากัดหยาบนะครับ นะครับ กัดหยาบแล้วก็ finish นะครับ finish เลย chamfer แล้วก็ finish นะครับ ก็สำหรับพารามิเตอร์งานกัดเนี่ย ก็ ตัวอย่างก็ ที่ตามตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะเกิด เอ็น ซี code ออกมานะครับ เห็นไหมครับ จะมี Center Drill มี Drill ยี่สิบเอ็ด นะครับ Drill ยี่สิบเอ็ด ก็เป็น จี แปดสิบสาม แล้วก็มี Rough ยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้จะไม่มี D offset นะครับ จะไม่มี D offset อันนี้จะเป็นช่วง rough ช่วง rough เสร็จก็จะมาทำ tool หนึ่งมาทำ chamfer นะครับ ตัวนี้จะมี จี สี่ หนึ่ง มี ดี หนึ่ง ก็คือมี offset นะครับ Z จะเห็นว่าเป็น สอง เห็นไหมครับ ก็คือเมื่อกี้เรากำหนด หนึ่งจุดห้า ตัว default ของโปรแกรมจะเป็น ศูนย์จุดห้า ทุกครั้งนี้จะเป็น สอง นะครับ วิธีที่ใช้อยู่ก็คือ เรากำหนด Z ที่เป็น สอง หลังจากนั้นถ้าต้องการระยะ chamfer ให้เพิ่มขึ้นหรือน้อยลงก็คือจะไปลดค่า offset ที่ค่า D เอานะครับ ก็คือลด offset ด้านข้างเอา สุดท้ายก็จะเป็น tool finish ยี่ flat end mill ยี่สิบห้า นะครับ flat end mill ยี่สิบห้า ตัวนี้ใช้ จี สี่ หนึ่ง นะครับ ดี หนึ่ง ตัวนี้ จี สี่ หนึ่ง D D จี สี่ หนึ่ง ดี สี่ นะครับ ก็แนะนำสำหรับตัวนี้ก็คือเวลาในการทำ finish เนี่ย แต่ทำ finish เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น N carbide end mill เนี่ยก็คือใช้เป็น จี สี่ สอง ถ้าเป็น จี สี่ สอง เนี่ยเราจะทำพร้อมกับ rough ไม่ได้ เราต้องทำการ Copy นะครับ Copy ตัวไซส์หนึ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ เห็นไหมครับ กลายเป็น สอง อัน Copy แล้วก็วางนะครับ ก็ตัวนี้เราจะผมจะ rename rename เป็น finish นะครับ นะครับ side หนึ่งก็จะเป็น side หนึ่ง กับ side หนึ่ง finish นะครับ side หนึ่ง finish เนี่ยผมจะไปเปลี่ยนที่ strategy strategy ผมจะเลือกเป็น Camille นะครับ แล้วผมจะเลือกพวก rough เนี่ยออกทั้งหมดนะครับ ก็คือ rough เนี่ยเราจะไม่เอานะครับ rough path เนี่ยเราจะไม่เอา นะครับ เราจะเลือกเป็น finish อย่างเดียว นะครับ ก็คือทำ chamfer คู่กับ finish นะครับ เป็นลักษณะเดินทวนเข็ม ส่วน side หนึ่งที่เป็น rough เนี่ย ผมก็จะเปลี่ยน strategy ก็คือ chamfer ผมจะไม่ทำในตอนนี้ แล้วก็จะไม่เอา finish นะครับ ก็คือจะเดิน pre-drill แล้วก็ rough อย่างเดียว นะครับ ก็จะกลายเป็นว่ามีสอง process ที่นี่เกิดขึ้นมานะครับ นะครับ หลังจากกด run นะฮะ ตัว toolpath อันที่สองเนี่ย ถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ย ก็คือ chamfer เห็นไหมครับ จะเดินเป็นลักษณะ ทวนเข็ม นะครับ นะครับ จะลักษณะจะเดินเป็นทวนเข็ม ผิวงานนี้จะได้ขนาดมากกว่านะครับ ถ้ากลับไปดู G code เนี่ย ก็คือในส่วนของ chamfer นี่จะเป็น จี สี่ สอง ดี หนึ่ง จี สี่ สอง ส่วน tool finish ก็เหมือนกันนะครับ side finish side finish ก็เป็น ดี สอง จี สี่ สอง ตัวนี้ก็จะเดินเป็น tool อยู่ขวางานอยู่ซ้ายนะครับ ก็คือเดินทวนเข็มนาฬิกา นะครับ ตัวที่เป็นโค้ง R จะก็จะกลายเป็น จี สอง นะครับ ก็สำหรับตัวอย่างพารามิเตอร์ในงานกัดเบื้องต้นนะครับ ก็ จบแค่นี้ครับ